สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับเราเช่นเคยยามเย็นโอ้มืดเลยครับ ทางนี้ครับพบกับเรายามเย็นนะครับช่อง พลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดครับ วันนี้ก็อยู่ที่ ที่ผูกช้างนะครับ น้องๆไม่เห็นนะครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้เราเอาไว้ผูกที่นานะครับให้กิน อาหาร อยู่ตรงที่นานะครับเพราะว่า ไปขออนุญาตเจ้าของที่เขาให้ผูกนะครับพอดีหญ้าเยอะนะครับก็เลยไว้ตรงนั้น นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรให้ดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ แปว มาแต่ไสอีกครับ ท่านผู้ชม อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับที่ผูกของพุ่มพวงนะครับ กลายเป็นงาได้ยังไงครับ พุ่มพวงแปลงร่างครับผม ดูนะครับ นี่ครับแต่ก่อนจะผูกพุ่มพวงนี้นะครับ ทรัพย์มงคล แล้วก็โดโดไปฝั่งนู้นนะครับ ตกใจนะครับมาแต่ใส่อีก เดี๋ยวเราจะบอกท่านผู้ชมนะครับ ช้างเชือกนี้นะครับเจ้าของอยู่ที่ จังหวัดราชบุรีนะครับ อำเภอดำเนินสะดวก แต่ก่อนก็เคยเดินทัวร์ด้วยกันนะครับ จะอยู่ด้วยกันกับช่องของพี่เล็กนะครับพี่เล็กผมแล้วก็หลายคนนะครับที่อยู่ดำเนินสะดวกด้วยกัน ทีนี้เจ้าของนะครับ บริษัททัวร์ เราจะอยากพูดถึงสมัยแต่ก่อนให้ฟังบริษัททัวร์ ยกเลิกไม่ให้ช้างเชือกนี้ทัวร์นะครับเพราะว่ามีอายุที่เยอะ กลัวนักท่องเที่ยวได้รับอันตรายนะครับทีนี้เจ้าของก็ไม่มีรายได้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยเอามาไว้ที่ ศูนย์โคชศึกษาเอามาไว้ที่ โครงการโคชอาณาจักรนะครับ โดยให้ ที่อยู่โครงการเลี้ยงนะครับอยู่คนบ้านเราเลี้ยงนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบ ใครนะครับ ก็เลี้ยงอยู่ได้ประมาณหลายปีนะครับ ทีนี้ เจ้าของเมื่อวานนะครับเจ้าของโทรมา เจ้าของโทรมาว่า ช้างเชือกนี้ไม่มีใครดูครับ บอกว่าไม่มี ไม่ควานดูแล้วควานเก่าไม่เลี้ยงแล้วหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับโทรมา ว่าให้ผมไปเอาด่วน ผมก็คิดทบทวนนะครับว่าโอ้ เอามาแต่แต่ช้างตัวนี้ไม่ใช่ตกงานนะครับ อยู่ในโครงการโคชช้างอาณาจักร ผมว่าทำยังไงเนาะเราจะช่วยเขาได้ยังไง ของเราก็เยอะแล้ว สามสี่เชือก เราจะดูแลเขาไหวไหม ซึ่ง ช้างเชือกนี้มีอายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบสี่ปีครับ เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบ ประมาณห้าสิบสี่ปี ก็ มีอายุที่เยอะนะครับ แล้วก็สภาพ ค่อนข้างจะผอม แล้วก็เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีนะครับ ทีนี้เจ้าของก็อยู่ราชบุรีนะครับ ราชบุรีนี่มาไม่ได้ครับ ติดโควิดนะครับ ถ้ามาก็ เป็นอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ก็เลยปรึกษาพี่เล็กว่าทำไง พี่เล็กว่าถ้างั้นให้เอาให้เราเอามาไว้ก่อนนะครับ เขาก็เลย พูดปุ๊บ เขาก็เลยขนช้างมาให้เลยครับ ขนช้างมาให้ถึงเมื่อประมาณสิบโมงเลยครับ ขนมาให้ผมก็โอ้ ช้างมาจากไหนครับ ก็เลย ก็เจ้าของเก่าควานเก่าก็เอามาผูกไว้ต้นนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เพราะว่าเออ ก็ เห็นสภาพช้างแล้วก็เพราะว่าดังนั้นก็จะตกลงช่วยดูก่อนว่าลองดูก่อนว่าเราจะ ทันไหมนะครับ เราจะเลี้ยงทันไหม เราจะมีเวลาให้เขาไหม ซึ่งการเลี้ยงช้างที่มีอายุเยอะนี่เราต้องให้เวลาเขา มีความใจเย็น เหมือนเหมือนเหมือนคนเลี้ยงคนแก่ เหมือน เอ่อพี่เลี้ยงคนแก่หรือพี่เลี้ยงเด็กครับ เหมือนกันครับ เราจะปล่อยทิ้งๆขว้างๆไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ เขาฟันไม่ดีครับ พอฟันไม่ดีปุ๊บ ก็จะกินแต่แต่แต่ไอ้ที่อ่อนๆนะครับ ที่แข็งๆก็ไม่กิน เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคุยกับภรรยาคุยกับพี่ชายว่าเออโอเคครับถ้างั้นก็เอามาดูก่อนครับ ช่วยดูไปก่อนครับ ให้สภาพร่างกายเขาดีฟื้นคืนนะฟื้นแบบ ให้มันเหมือนกับช้างทั่วไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสภาพร่างกายของเขานี่อายุเยอะแล้วนะครับ อายุเยอะนะครับ แล้วก็ จากที่ผมสังเกตมากลางวันนี่ผมว่า ช้างเชือกนี้ คือ ไม่ค่อยได้นอนครับ คือไม่ใช่ คือเขาไม่นอน อาจจะผูกไว้กับพื้นที่ที่ละไม่ราบ หรือว่าพื้นที่ที่สั้น เขาจะไม่นอนแล้วครับ ช้างแก่ช้างมีอายุ เราต้องหาพื้นที่ที่มันชันแบบนี้ครับ เวลาเขาลุกเขาจะลุกง่ายครับ เพราะฉะนี้เราต้องผูกให้เป็นนิสัยให้เขาจึงกล้านอนนะครับ ตาเป็นฟองเลยครับ ก็ยังไม่รู้ยังไม่มีอะไรเลยครับ ยังไม่รู้ว่าแปลงหญ้าอยู่ตรงไหนอะไร ผมว่ามันฉุกละหุกเกินครับ ก็จำเป็นก็ต้อง นี่ครับ ไปยืมไปขอหญ้าพี่เล็กมาก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ เขาเห็นว่าช้างเชือกนี้ชื่อพลายแก้วนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ชื่ออะไรแต่ก่อนเขาเรียกแต่ เบรกแตก <laughs> อย่างเงี้ยครับผมไม่ได้เรียกชื่อจริง แต่ชื่อพลายแก้วนะครับ เป็นช้างเพศผู้นะครับ ก็ เมื่อกี้ก็ ทำการ เอาน้ำเอาอะไรให้กินเรียบร้อยครับสร้างความคุ้นเคยก็ น่าจะไม่ยากครับเพราะว่า คงจะไม่ค่อยไม่เท่าไหร่แล้วครับ นี่ครับ แต่ จริงๆก็เครื่องบดครับ ฟันน่าจะไม่ค่อยดีดูจากสภาพขี้เมื่อกี้แล้วก็ น่าจะถ้ามีก็มีจะมีข้างเดียวครับ เนื่องจาก เนี่ยครับ แล้วก็ช้างอายุเยอะประมาณนี้ เราก็ ไม่สามารถที่จะพาไปเล่นน้ำ ครับเล่นน้ำแบบแช่ทั้งวันเหมือนเด็กๆได้นะครับเพราะว่าเขาจะหนาวนะครับหนาวแล้วก็เส้นจะยึดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะ ถ้าแดดไม่แรงเราก็จะเน้นเน้นตากแดดดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็เนื่องจากที่ว่า เคยรู้จักกับเจ้าของเขามาครับทีนี้เจ้าของเขาลำบาก มาไม่ได้เราก็ต้องช่วยครับจำเป็นต้องช่วยครับ ก็ถือว่า คนเลี้ยงช้างครับ เมื่อเห็นช้างอยู่ในสภาพที่ที่ตกลำบากเจ้าของตกลำบากมีใครดูแล ก็ต้องช่วยครับก็คุยกับปรึกษากันแล้วว่าช่วยก็ช่วยครับ ถึงว่ามันจะเหนื่อยเราครับแต่เหนื่อยแน่นอนครับ รับรองครับเหนื่อยแน่นอน นะครับ เพราะว่าวิ่งนู่นวิ่งนี่นะครับหลายเชือกแต่ดีหน่อยคือว่าพุ่มพวงเราก็กินง่ายนะครับ พุ่มพวงกินง่ายแล้วก็ทรัพย์มงคลโดโด้ก็ไม่ดื้อนะครับเป็นช้างที่โอเคนะครับก็ หายากนะครับแต่ว่าหน้าแล้งนี่นะครับต้องผมต้องต้องต้องดูครับต้องทำใจว่าจะทันไหมครับ ก็ต้องป้อนสับปะรดเรื่อยๆครับ อัดให้อิ่มทุกวันนะครับ ก็บรรยากาศรอบนอกครับสวยเหมือนเดิม ธรรมชาติเหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องไปถามเขานะครับว่าเขามีแปลงหญ้าไหมนะครับแปลงหญ้าเพราะอยู่ศูนย์ควาญจักรนี่ยังมีแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าเพราะทรัพย์มงคลโดโด้พุ่มพวงนี้ไม่มีแปลงหญ้าแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ในหมดที่เราปลูกก็ไม่ขึ้นครับมันแรงครับลงทุนไปประมาณหมื่นกว่าบาทแรงเลยครับ เนี่ยภาวนาให้เขาตอนนี้ก็ไม่มี ช่องใหญ่ก็ ไม่ได้ให้สับปะรดแล้วนะครับเพราะว่ายังหางบประมาณอยู่นะครับ ยังไม่มีงบประมาณแล้วก็ช่องอื่นๆก็ที่เคยให้ก็ยังไม่ได้หาตอนนี้ก็ หมดสับปะรดหมดครับ ตอนนี้ได้นิดนึงไปเก็บมา นี่ได้ไปเก็บมาบ้านพี่เล็กนะครับนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขา ให้เขากินนะครับ ครับ หญ้าก็หญ้าเป็นของพี่เล็กนะครับเอามาก่อนครับฉุกละหุกครับไม่ทันครับ ในจะโดโด้ในในทรัพย์มงคลในจะพุ่มพวงนะครับไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวเรา เอา พามาดูขี้ครับ ขี้ดำเลยครับฮะ ไม่รู้เลยครับนี่มาผูกไว้ให้เมื่อเมื่อเมื่อกลางวันนี่ ขี้ดำ สุดดำ เจอแต่รุ่นนี้เลยครับ <laughs> โอ้ เออ ดูครับ ถ้าหญ้าเยอะๆไม่กลัวหรอกครับกลัวไม่มีหญ้านี่แหละป้อนยาก แล้วก็ช้างอายุเครื่องบดไม่ค่อยดีครับ ดูอะกินแต่ <laughs> กินแต่ใบแล้ว อันนี้ก็มีเรามีสำรองเดี๋ยวเก็บไปให้พวกนั้น เล่นน้ำก็ไม่ได้แล้วก็ตุก ต้องทำใจครับ <laughs> ค่ำมืดแล้วครับ ก็วันนี้เราจะให้พ่อพลายอยู่นี่นะครับเพราะว่าที่เราให้มานอนตรงนี้นะครับเพราะ มีมีมีเนินตรงนั้นนะครับเวลาถ้านอนเขาก็จะนอนพิงเนินนะครับ เพราะ ผมสังเกตแล้วช้างเชือกนี้ยังไงก็ไม่ได้นอนมันคือเขาไม่กล้านอนนะครับ คือต้องถ้าไม่นอนตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนไปที่ใหม่นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้เรานะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างทุกคน นะครับ ก็จบคลิปนี้ขอบคุณว่าสวัสดีครับ